สวัสดีฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพูดภาษาพม่านะฮะ คำที่หนึ่ง สระเมงกิงก๊อก สระเมงกิงก๊อก แปลว่า สวัสดีครับ ก็มาพบกับกะคำที่สองนะฮะ ปรำปรำ ปรำปรำ แปลว่าขับรถในยามเช้า และเรามาพบกับคำที่สามนะครับ ตะรำตะรำ ตะแรมตะแรม ตะแรมตะแรมนะครับ ไม่ใช่ปะแรมปะแรมเหมือนคำที่สองนะครับ แต่เปลี่ยนจากปอปลาเป็นตอเต่านะฮะ เป็นตะแรมตะแรม แปลว่าตกปลาในยามเช้าครับผม นี่ฮะสามคำในยามเช้าที่จะมาสอนให้ทุกคนนะ หวังว่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะฮะ กับแค่สามคำนี้นะ ศึกษาวันทีละนิด วันทีละหน่อย สักวันก็จะแข็งแกร่ง สักวันก็จะชินกับร่างกายเราไปเองนะฮะ ก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้ครับผม